แค่หนึ่งเลย
ดูของ พี่ยูแอร์ โอ้ยไม่ขึ้นครับ064ครับ พี่ชายครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่ชื่นชอบในการตกปลาทุกท่านครับ วันนี้ก็มาพบกับ พวกเรางัดจัง Fishing ครับ วันนี้ก็ออกมาตกปลา ที่จังหวัดพะเยานะครับ มากับน้าทิวนะฮะ
สวัสดีครับ
ตะลุยพะเยาครับวันนี้ เป็นแมตช์ แข่งขันนะครับ แข่งขันที่บ่อตกปลาอิงโขงนะครับ แมตช์หัว 30,000นะฮะวันนี้นะ ก็ไซเอกนะครับไซเอก 30,000 ก็มีไซรองด้วยนะครับมีปลาไซรองหัว 15,000 ด้วยนะครับ วันนี้ก็มาลุ้นมาเชียร์กันได้ครับผมนะครับ ตอนนี้ก็ กำลังเดินทาง บรรยากาศบ่อตกปลาอิงโขงนะครับ กับแมตช์การแข่งขัน หัว 30,000 ยามเช้าๆ เว้นระยะห่างนะครับ
อ๋อเพื่อระยะห่างหน่อย
อันนี้ช่างพง
สูงล่ะ
ช่างพงเบอร์อย่างครับจ่ายละ
จับฉลากครับ
เอาสีครับผม เอาสีล็อกมาได้ค่าเลยครับเด้อล็อกจะอยู่ฟัง
มันจะถึงวันนี้ไหมหรอก
เบอร์1 ถึง24อยู่ฟังเบอร์1ถึง21อยู่ฝั่งนี้นะครับ
ล็อกค่ะล็อกค่ะ
นี่ครับหมาน
24อยู่ฝั่งเพครับ
นะขอจับฉลากหน่อย
ล็อกค่ะ
มันจะคละเลยครับเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับ
เสาซีเสาซี
เอาตกน้ำ
หมายเลข 14 ครับมาแล้วครับ
อันนี้ของเหลียวฮักเหลียวล้านนาแล้วครับ
หลิวปลาเดือ
ป่าเดือเนาะเดี๋ยวฮักเหลียวป่าเดือ เปิดกล้องแล้วครับ
26ฝั่งคุณครับ
มาแล้วครับ
ป่าเดือ
สวัสดีครับ
ครับผม
26 ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ฝั่งนู้นครับ
มาแล้วครับ14 ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับดู งัดบางเบอร์14ครับ
14ครับ
ฝั่งนี้เลยครับ
เดี๋ยว เดิน
ทางเพศนะครับ
ครับผม
งัดวังนี่แหละงัดวังนี่สายเนี่ยนะ
ครับ ครับผม
เขียนดุย
ดุย
ครับผม
ครับ
เบอร์14
14ครับผม
โอเคครับ
14
โอ
ฝั่งนี้ครับโชค
ครับ
เคครับ
ดีครับผม
ครับ ครับวันนี้ก็ตอนนี้ก็มาดู สมอาหารนะ สูตรเยอะนะครับ นี่ สูตรงัดจังนะครับ ใช้ทางบ่อแข่งบ่อเมาส์นะครับ มาทิวกำลังผสม ส่วนตัวนี้เป็นสูตร2นะครับ ก็กำลังอยู่ในช่วงทดลองนะครับ
ซิกเกอร์แลตครับ
นี่เป็นเหยื่อ ฝุ่นเนาะ เหยื่อฝุ่นนะครับ
ตัวอ่อยครับ
เดี๋ยวเราจะแบ่ง ผสมกลูเตนนิดนึงนะครับกลูเตนใช้ก็ ตัวนี้นะครับ เหยื่อนี้เขา บ่อนี้ให้ใช้กลูเตนได้นะครับ ผสมกลูเตนเกี่ยวชิ้นนิดนึง
ท่วงกันนะครับเนาะ
โอเคนะครับ
แล้วคือจบเลยนะครับผมจะมีการมาบอกว่า
ตอนนี้เตรียมเหยื่อพร้อมแล้วนะครับ
ยึดคันตัดสินไม่ได้นะครับ
เหยื่อที่ผมเตรียมไว้ก็
คนที่จะท่วงได้ก็คือคนที่นั่งข้างๆท่านเท่านั้นนะครับ
มีหลายแบบหลายสไตล์นะฮะ ก็จะมีเหยื่อเขียวชิ้นนะครับมีเหยื่อจีนเนาะ
คนที่จะเห็นชัดเจนที่สุดคือคนข้างๆนะครับล็อกที่3ที่
นะครับเหยื่อ หลักนะฮะผสมกับกลูเตนนะครับ
4 ล็อกที่ห่างออกไปนั่นมันมีสิทธิ์ท่วงนะครับ
แล้วก็เหยื่อนวดนิ่มนะครับ
อย่างเช่นปีเป็ดนั่งตรงกลางนะครับเนาะคนที่ท่วงได้คือโจโจครับ
อย่างนี้นะครับ ปั้นเม็ดนวดนิ่มนะแล้วก็มีเหยื่อบีฟุนนะเหยื่อฟุนเหยื่ออ่อยนะครับ
ไอเดท นะครับยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นปีผู้นั่งตรงกลางคนที่จะท่วงได้ก็คือ
สามแบบสี่แบบนะเตรียมไว้นะครับ
อย่างคนที่นั่งตรงกลางอย่างอาต้อมนะครับเนาะก็จะมีบิ๊กกับ
ก็ การใช้ก็เกี่ยวชิ้นสลับกันไปนะครับบีบฝุ่น
บุ้มนะครับที่ท่วงได้นะครับ
ปั้นเม็ด
เพื่อความเสมอภาคของนักกีฬาทุกคนนะครับ
นะ ครับ
ผมรักษาสิทธิ์ของท่านให้ยุติธรรมครับ
ก็สลับกันนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็รอเวลานะครับ ตอนนี้เตรียมคัน
ขั้นที่3ครับ
เรียบร้อยนะครับ จะเริ่มตก ที่ระยะ 2.7 นะครับ
032 นะครับ
ตกในแบบ ตกสไตล์ balance นะครับ balance 1ตกของนะครับตั้ง 6 ตก 4 ตก 3 นะตก
ปลาไส้เอครับ
balance ทั่วๆไปไปก่อน
0.95 นะครับ ปลาไส้ร้อง
นะครับ
0.81 ปลาใหญ่ตัดที่
โอเควันนี้ก็วางไว้อยู่
1.15 นะครับ
2 ระยะนะครับ ที่จะตกคือ
แล้วก็
2.7 กับ 5.4 นะครับ
พันชั่วโมง
โอเคนะครับ ชุดสายหน้าสาย main ที่ผมใช้นะครับ สาย main ผมจะใช้ 8 ปอนด์นะครับ สายหน้าจะใช้อยู่ 6 ปอนด์นะครับ ความยาวชิ่งอยู่ที่ 20 เซนตัวเบ็ดเบอร์ 1เบอร์ 1จิ้นนะครับ ทุ่น ดูทุ่นก่อนนะครับ ทุ่นวันนี้เราใช้ทุ่นตัวใหม่นะครับ เพิ่ง ทำเสร็จใหม่ๆนะครับ ถือโอกาสมา test ทุ่นนะครับวันนี้ นะครับ
เหลือเวลาตอนนี้9:27เหลือเวลา 3 นาทีครับ
เป็นทุ่นทรงสลิมขนนกนะครับ
ต้องขอนักกีฬาไทยต้องขอโทษนักกีฬาไทยบอลด้วยนะครับพอดีทำคันบอลใหม่เนาะอาจจะออกยากหน่อยนะครับเดี๋ยวแป๊บหน้า
นะครับ ขนนกหางตันนะครับ
ทางบอลจะทำสะพานให้ทางข้ามไปฝั่งปูนนะครับให้เดินง่ายขึ้นเนาะ
หางตัน 9ข้อสีนะฮะ หางตันเรียวๆนะ
ครับผม เพราะว่าเขากับ ขอให้นักกีฬาโชคดีนะครับ 10
โอเคนะครับ
9
ก็จะเริ่มแรงแข่งขันแล้วนะ
8 7
เตรียม
6 5 4 3 2 1 ครับ
โอเค
ลงเย็นด้วยครับผม
เริ่มลงเหยื่อได้แล้วครับ เอาอีกก่อนนะครับ นี่เอาตัวเนาะ ชิว นี่เอาตัวนะครับ ตัว สวย
มาแล้วครับพัชรอยกับงูหลามงามมาปะทะกันแล้วครับ
นี่มัดขอนไหม นี่ขอนนะครับ ปาก
มาดูปลาของพัชรอย
ปลาอะไรทิว
เดี๋ยวนะครับปลาจังโอเคครับ ดูครับ0มาเดียวก่อนนะครับว่าบอลแล้วก็
โอเคครับไปเช็คตาช่างดู
พี่เดชนะครับ
นี่
มาแล้วครับปลาเดือเหยื่อตกปลาปลาเดือจากเชียงราย
เช็คตาช่างครับ
ปลาเดือมาเทสปลาดวงครับตอนนี้ มาดูของ พี่ดุยงัดวังผู้ดุยนะครับ ผู้ดุยช่องเลยนะครับงัดวังงัดจังใช่ไหม
ครับงัดจังครับ
งัดจังนะครับ 0.70 ครับตัวแรกของพี่ดุยนะครับยังเกินอยู่นะครับ มาดูของผู้ดิน091 นะครับ เดี๋ยวให้ก่อนนะครับ มาดูของพี่เบนครับ
โอ้
กีฬาต่อแถวด้านหลังเนี่ยนะครับตามลำดับนะครับ ไม่เข้าไฟนะครับอ่านไว้นะครับ73นะครับมาดูของหมอมี่ครับบ้านตุ๊กตาหมอมี่ศรีนครวินวินนะครับโทษครับ
ตัวนี้นะ ใส่ลองนะ
หัวลงไป ดูปฏิกจะเอา66นะครับออกทางไหนครับดูตัวนี้ ดูตัวนี้แป๊บๆครับ จะเอา66หรือจะเอาอะไรดีครับตอนนี้ครับตัวนี้ อ้าวดูตัวนี้ครับ081ครับปฏิกจะนำปลาไซลองนะครับ มาดูของลุงพงษ์ครับ ลุงพงษ์ปฏินั่งยัง081ครับโอ้โหลุงพงษ์ชนะครับแชมป์เก่านะครับ
แค่หนึ่งเลย
มาดูของ พี่ยูแอร์
โอ้ ฮะ ไงเนาะ
ไม่ทันนะครับ086ครับ น้องเอสครับสปีโร่ครับ
โอ้ คันนี้ยังใส่ยังครับนี่
ดูตัวนี้ของน้องเนทครับ09124ครับ
นะช่าง
ตัวนานนะนะนะ
มาดูของ คุณดุยครับ ทิวคุณดุยงัดบังนะครับ ดูตัวนี้ครับ093นะครับขึ้นมาเป็นที่3ครับ ดูตัวนี้ของเบิ้มครับ093ครับได้จดอยู่ครับ มาดูของน้องไอเวียงโกไซครับโอ้โหน้องไอเพิ่งมาครับ ดูตัวนี้ครับ065นะครับไม่ลงนะครับ
อย่างบะ ดังอย่างขวาเอาบะ โอ้โหเว้ย หึ ขนาด
น้องพี่
ไม่ต้องเงาไหม
ดูตัวนี้ 092นะครับไม่ทันครับ
ฮะล่ำเลยปะดิ โลปะกันเนี่ย
ตอนนี้ปลาไซเอกต้อง ดูตัวนี้ครับ
รถมือมันได้
063นะครับไม่ทันครับ น้องไอเวียงกระใสครับ
จัดการจัดงานอะ
ดูตัวนี้น้องไอครับ080ครับคนลังท้ายครับ มาดูของปลาเดือครับ064ครับ มาดูของหนึ่งดิวเพชรช่างครับ
โอ้โหจีบดู อีนี่ยุ่มได้เนาะ
072ครับ
โอ้
ชั่วโมงนี้ผ่านไปแล้ว
ตัวนี้ ฮะ
เหลือเวลาอีก
ล่ำกะ
22 นาทีครับ
ดู โอ้โถ ล่ำปุ่นกะ โอ้เมาเดีย
ครับที่ ช่างหนึ่งครับหนึ่งนิ้วเพียงช่างครับ โอ้079ครับ ลุงต่อยครับ น้องทีมดูตัวนี้น้องทีมสวยๆโอ้ยไม่ขึ้นครับ064ครับ พี่ชายครับ 093นะครับ ได้โจทย์อยู่ครับพี่ชายนะครับกำลังท้ายนะครับ
มีปากครับ งาม
โอ้91น้องบิ๊กด่วนเลย มาดูของลุงตุ้ยครับ92ครับลุงตุ้ยด่วนเลยครับ มาดูของพ่อปอครับ อ๋อไม่ทันครับ73ครับ มาดูของน้องต้นครับ ดูตัวนี้ของน้องต้นดูตัวนี้น้องต้นครับ
ปวดทุก
096อีกแล้วครับโอ้โห ต้นกับพีชนี่อะไรกันแน่ครับนี่มาจากกิ๊กครับ
โอ้ แจมไปเลย
มาดูของ พี่ใหญ่ขันยังครับ
โอ้ย
ไปทางครับพี่ใหญ่ล้วนเลย086นะครับ
1 นาทีอะ โอ้ นุ่งละโอ้
เหลืออีก1 นาทีครับ
ไปปลาตัวนี้กินนี่
บ่รับร้องสวนนี่บ่รับร้องบ่รับร้องบ่หัน โอ้ดาวลงทรงนั่นนายกลางอ่ะ โอ้กลางกลางจานกลาง
เดี๋ยวนะ บ้า
มาดูของพอ
ช่าง
ล่าสุดครับพี่ตายครับ
8 กับ 9เลย ตอนนี้ก็ถึงช่วงภาคบ่ายนะครับช่วงเช้า ไม่ติดรางวัลนะครับ เหลือเวลาอีกประมาณ5 นาทีครับจะเริ่มช่วงบ่าย ช่วงบ่ายก็ใช้ระยะห่าง54เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อนะครับ
ลุงเบียร์สมัยขี้แมทนู้นแล้วก้า ครับเป็นว่าแข็งแข็งแข็งนอนเหี่ยวยังโคตรหัวเข่าด้วยนะ
ไม่ บ่ายมาแล้ว เต็มปาก ฮะ 93อยู่
ดูตัวนี้พี่หนุ่ยเหมือนหนุ่ยครับ ดูตัวนี้ครับ ถูกแล้ว080ครับ ดูของพี่ชายใน ออฟฟี่ครับ ตามขึ้นไปครับไปกินต่อ
เดียว
มาดูของหมอมี่ครับ
เพื่อนผมเล่นปลา นี่ได้ปลาน้อย ได้ปลาน้อยได้ปลาใหญ่ เดี๋ยวแป๊บนึง ปลาแป้งปลาด้วยปะ โอเคครับ วันนี้ก็จบการแข่งขัน กับแมตช์ตกปลา ที่บ่อตกปลาอิงโขงแล้วนะครับ ก็วันนี้ไม่ติดช่องรางวัลนะครับผม วันนี้ก็ช่างปลาเยอะครับแต่ก็ไม่เข้าไซส์นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับก็ฝากติดตามรับชมในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้ก็ ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ